อืม อืมไม่ได้ใต้ทีโอ้ใต้เลย ใต้ <laughs> โอเคครับยังไม่ได้ทักทายกับเพื่อนๆนะครับก็ สวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลานะครับสายชิงหลิวธรรมชาตินะครับวันนี้ก็มาเจอกับนาบังนะครับที่หมายเขาบัวลา ครับวันนี้บรรยากาศ อาจจะมีลมสักนิดนะครับแล้วก็ น้ำแดงนะครับวันนี้ก็มาตกในระยะ ในระยะสามหกนะครับ ตกแบบปลาล้าน สองตะขอ โอเคมาชมผลงานกัน เผื่อมีไซส์สวยๆให้เข้ามาเล่นบ้างนะครับ ไปละโอ้โหโดนนะครับ <laughs> นี่คือไซส์ใหญ่ เล็กมากนะครับ เป็นปลา ลูกปลาตะเพียน โอ้โหโอ้โห นี่ยดังนะไม่ปลื้อ <laughs> นางบัวนางบัวนปลาปลา ล้วนมันสามที่มาได้ หวดเจ้านี่โอ้ เดินกันจัดเนื้ออย่างแรง โอ้โม่โม่นูโม่กงร้านั่นไปตรงนู้น โอ้แน่นอนจริงโม่นี่แล้วยิ่งยิ่งจ้าจ้าก็ไปมันเป็นรถก็นุกกันกี่ละ แต่แต่นู้นคนก็ไม่ค่อยหาว่าผือมือนะ ปลาปลาจังนี่ อุ้ยปลาอะไรนะครับหนักๆอยู่ น่าจะใช้ใช้ได้ ปลาอะไรว้าย <laughs> ติดหลังนะครับหนักๆเข้าใจว่าเป็นไส้ใหญ่นะครับ เล็กนิดเดียว แล้วกัน นึกว่าตัวเติบ ติดหลังกันเลย ไม่เจอ เห็นไหมวะ <laughs> เลมิด อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ไหลลงไปอ้าวโดน โอ้ตัว <laughs> ปลาตาลุนนะครับเล็กๆทอดกรอบกินอร่อย ใกล้ละใกล้ใกล้ละ
เดี๋ยวระวังนะ
ฮะ ใกล้นะ
เดี๋ยว
ครับ มามาเล่นยิงหลิวมา นี่นี่อยากลงปลากันเก็ตมือมันเลยเนี่ยอยากไม่ติดดิ นี่ไปได้กันเดี๋ยวขับรถอยู่
มันขับรถกู
อ๋อโอเค
อะไรเสร็จเร็ว
โอเค นี่ละ อาจจะตาลายสักนิดนะครับวันนี้เพราะว่าลมแรง นะบางมานั่งตรงจุดที่ ลมพัดลงมาพอดีนะครับ ไม่เหมือนกับนั่งใต้ร่มไม้ที่ที่ประจำ เอาโดนนะครับ ใส่เล็กๆก็ให้ได้เล่นนะครับวันนี้ ปลาตาลุน เล็กๆก็ให้ได้เล่น โอเคละ ปลาค่อนข้างที่จะเข้าช้านิดครับวันนี้ เพราะว่าพอ ลมเริ่มพัดแรงก็ปลาก็เงียบ เดี๋ยวลองตกไปสักระยะนะครับถ้า ลมแรงไปกว่านี้ก็อาจจะย้ายไปอีกจุด ของผมเตะเตะป้านป้านป้านกดไอ้คลิปเดียวนี่ ไอ้คลิปทำเงียบหรอ ไอ้กบเป็นกบซ้าย คุณผมทำตังอ่ะผมไม่อยากสนใจนี่ผมคุณเข้าไปเลยประมาณเส้นอยู่โอ้เวลากระตึงเร็ว คือมันมันกลบที่ปันชั่วโมงเลย
อ๋อ
ก็คงคงเอ่อพอบินเส้นวิวบนนั้นนั้น มันไป หกพันชั่วโมงเลย ภายในหนึ่งปี ซึ่งก็เลยเปิด เปิดสร้างรายได้เลย อันไหนได้ป้านคลิปมัน ถ้าคลิปอื่นๆก็คุณเล่ไม่ได้ แต่ส่วนมากก็มันคลิปเป็นตำไอ้นัวพี่ตำเนื้อตำไรปะนั่นนะพี่คนกล้าไปเล่มา ถ้าคลิปเป็นหนังตกปะเนี่ยคนกล้าไปเล่ไม่ถึงร้อยคน <laughs> แต่ก็นุกๆอย่างที่ไว้เลย อ้าวโดนนะครับน่าจะเป็น โอ้ปลาทูครับปลาทูปลาทู <laughs> สองตัวนะครับ ปลากระเหแล้วก็ปลา ปลาลุน แย่งกันจ้าง ช่วงนี้ลมแรงนะครับเดี๋ยวนะบังปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวค่อยถ่าย ลมแรงไป มาดูแต้มนี้กันนะครับนาบังไม่ได้ถ่ายคลิปเมื่อกี้เพราะว่าปลามันกินห่างนะครับ ได้ปลากดนะครับหนึ่งตัว โอเค ไซส์สวยนะครับแต่ว่าบรรยากาศช่วงนี้ดูนะครับ ลม ค่อนข้างแรงสักนิดนะครับ ก็เลยไม่ได้ซูมทุ่นให้เพื่อนๆได้ชมกัน โอเคผ่านนะครับตัวนี้ผ่านผ่าน อ่ะครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับของหมายเขาบัวลาช่วงนี้นะบังเก็บอุปกรณ์แล้วนะครับ วันนี้นะบังมาตกนะครับ แบบไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับสองตะขอในระยะ สามหกนะครับ มาดูผลงานกัน นะบังตกช่วงเช้านะครับอากาศ ดีลมพัดไม่แรงนะครับแต่ว่าพอตกไปได้สักระยะนะลมพัดนะครับ ก็เลยได้ผลงานไม่ ไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้ตัวอยู่เป็นปลาไซส์เล็กๆนะครับ แล้วก็มีปลา กดแถมมาหนึ่งตัว นะครับกับปลาตะเพียน ไซส์ประมาณสามนิ้วสี่นิ้วได้นี่ ปลาตะเพียนนะครับหนึ่งตัว ก็ถือว่าพอได้กับข้าวนะครับวันนี้ แต่ว่าถ่ายคลิปค่อนข้างยากเพราะว่า อ่าปลาเข้าช้าหน่อย นะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าไม่เฮล กับบรรยากาศดูนะครับเหมือนกับทะเลเลย นะครับ ดู เหมือนทะเลเลยนะครับ นาบังนั่งจ้องทุ่นจนกระทั่งว่ามึนหัวหมดแล้วช่วงนี้เป็นเวลาประมาณสัก สี่โมงเย็นนะครับ น้าบังก็จะกลับแล้ว เพราะว่าฝนกำลังจะตกนะครับ ครับก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม และก็ให้กำลังใจน้าบังมาตลอดนะครับฝาก กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ ครั้งต่อไปน้าบังจะไปใหม่ไหนติดตามชมกันสำหรับวันนี้นะครับน้าบังต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย